เนี่ยขามฝาก ถ้าพูดกับเล่นม่วนอยู่หุ่น ฮั่น
ขึ้นรถอาบน้ำกันเด้อ
<laughs> เรือข้ามฟากนะคะ ยากแห้ง ตัดได้แล้วก็ต้อง ใส่เหี้ยขวมไปอีก ซอยกันว่าตัง ซอยพอแล้ว มาเบิ่งมิมพี่น้อง ห้างมิม รังผึ้งนะคะ พ่อใหญ่อูดเพิ่น ตัดหญ้า ถือตรวจไป2-3 เม นี่นะคะ รังใหญ่มากเลย พี่น้องห้างมิมบักยางไงเลย โอ้ห้างมิมนา ฮ้อนนี่ นาแรงเดือนหานี่หวานขนาด แต่บ่กล้าเอาย่าน ห้างบักยางใหญ่เลยพี่น้อง เก็บมาไว้แล้วหญ้า ก็สิเต็มรถแล้วพุ่น อีกประมาณเฮียหนึ่งก็เต็มละ อีกจะเฮียกับพ่อละล่ะ หญ้าเก่าก็มี เนาะ หลายมันก็สิกินบ่หมดกินบ่ทัน ตะเว้นก็ออกแล้วพี่น้อง ถ้ามายามกะเว้นก็สิฮ้อนแหน่จักหน่อย อันเด็กน้อยม่วนหลาย เจ้าย่ามาเอาขึ้นเฮียมาเบิง สองมีสิขึ้นบ่ ขี่เฮียมาเลยเด้อ คุณชายทอง จังสิล่ะค่ะพี่น้อง ชีวิต ควรสร้าง ต้องหาให้กิน ถ้าปลูกป่าปลูกโคกได้คือแต่กี้ของปลูกน้ำท่ามน้ำมูลได้ บ่ได้ยากหาให้กินหรอกค่ะ แต่ว่าซุมื้อมีแต่ของเพิ่น ก็หาหม่องปลูกยาก ก็ต้องหาให้กินค่ะ ม่วนแห้งผุนเพชร ถึกใจคักผุน ซักเดือซักเดือดอยู่
ไปไป
ขึ้นเฮียแล้วเอาคุณนายขึ้นก่อนนั่น
มามา มา มาเป๊ะ มามามาขึ้นรถนี่
ขึ้นเฮียแล้วเร็ว
ไปกับ
ขึ้นเฮียแล้วเร็วขึ้นเฮียแล้ว
มามาไป
เอาขึ้นเบื้องไหนเจ้าหัวเพชร
มา มา
<laughs> อยากลอยขาม ม่วนแห้ง ม่วนกระหมูนั่นนั่นนั่นท้องมาแล้ว ท้องอยากไป
เอาหมูนี่มาก่อนนี่
ท้องอยากไป
ไปค่อยตัดเอาไหม
เด้อมาเด้อ
เดี๋ยวเอาหมูมา
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้เต็มรถแล้ว สิเมื่อล่ะ ใส่ละเด็กหน่อย สภาพคุณนายนะคะ เป็นยังล่ะท้อง ฮะ ใส่ละเผ็ด ฮะ เผ็ดเผ็ด เตรียมจะกลับบ้านนะคะ แต่คุณชายเพชรไปปองใดบ่หู เพชร ผุนมาแล้ว อาบน้ำค่ะ อาบน้ำสุดโต ท้องก็ได้อาบ ตังก็ได้อาบ เรียบร้อยแล้ว มึงสภาพรับบ่ได้ อันนี้ก็รับบ่ได้จักว่าไปเฮ็ดหยัง คักเลยนี่ ไปเกลี่ยขี้ตมมาอีก ไปอาบน้ำก่อนไป อาบน้ำก่อนจะขึ้นรถ บ่ได้ขึ้นรถเด้อย่างกลับเด้อ เอาไปอาบน้ำก่อน
ครับโยนลงน้ำก่อน
ไป หามา มา ตังมา มา เข้าไป ไปอาบน้ำก่อนตัง อาบน้ำไปอาบน้ำ ให้ลงบ่อยากลงได้ <laughs> มากลับได้เท่านี้ <laughs> กลับบ้านได้ กิ๊ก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  สิไปนอนอีกได้นั่น มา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  ตังไปอาบน้ำมาตี อาบแล้วขึ้นรถเลย ได้อาบแล้วขึ้นรถเลย นี่คุณชายท้องนี่ ขาบแล้วเขาไปเกียกกิ่ง เอาขึ้นรถขึ้นรถ ชายทองอย่ากลับแห้งแล้ว เอาคุณนายขึ้น ขึ้น คุณนาย เพชรมาตามน้ำมาพี่นะ มาปองพี่นะ ขึ้น ไป ตั้ง ไป ขึ้น ขึ้น ขึ้นไป เอาขึ้น ตั้ง
โอ้ย ไป
ไป เข้าไป ข่อยสินั่งได้บ่นี่ เรียบร้อยแล้ว
ไป
เข้าไปคุณนาย <laughs> ทุลักทุเล เล็กน้อย ไปพร้อมแล้ว อาบน้ำเรียบร้อย
เดี๋ยว
เต้นตอดโอ้อันมิมตอดเป็นจังได เฮ้ยข่อยก็ถึกแม่นึง แต่ว่าบ่บวมเนาะบ่คืออัน
น้อยหนึ่ง
บ่คือเตนถ้าเตนนี่บวมแล้วไปแล้วเมื่อบ้านกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก นี่ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วแมันบ่สระผมพร้อม ไปยายอุดพาไปอาบน้ำแล้ว มึง คุณชายผิด <laughs> แนมทางในกระจก เออเออเออ ผู้โดยสารพร้อมนะคะอาบน้ำเรียบร้อยสระผม ม่วนคักเลยติฮะ ม่วนอย่างคักเลยเรียนเหรียญเต็มที่ มาอีกบ่ฮะอยากมาอีกบ่ คุณนายอยากมาอีกบ่ เมื่อบานแล้วค่ะ มาอยู่น้ำป่าเนาะพี่น้อง วัดป่าข้างในก็จะเป็นวัดป่านะคะ ในก็จะเป็นวัดป่าพี่น้อง วัดป่าบ้านตาด ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ